ทำอะไรนะครับนี่ สวัสดีครับปู่สวัสดีครับ
ครับกำลังหาแนวทางดีๆให้ เอฟ ซี อยู่
ครับ
ในครับผมในอ่างมังกรพันปี
โอ้ปู่กำลังส่งตัวเลขนะครับ
ค่ะ
ส่งตัวเลขให้เป็นของขวัญ เอฟ ซี ช่องขุมทรัพย์พญานาคพิเศษครับนี่กับป้าโยกับลุงไก่กับมณีชาแนลนะครับ
โอ้
ค่ะ นี่คือมังกรพันปีของปู่นะคะ
ครับผม
อันนี้ปู่
ถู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 ดู
อืมอันนี้ปู่ส่งน้ำเรียบร้อยเลยใช่ไหมครับ
แมนสงน้ำมังกรเรียบร้อย
ทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
มังกรพันปีนะครับ สมเด็จห้อยคอก็น่าสมเด็จพันปีเหมือนกัน
สมเด็จวัดระฆัง
อืม
อ้าวซูมๆตรงนี้ดู เอฟ ซี เห็นอะไรมั่ง เดี๋ยวปู่เทพจะเอามือออกนะ
เอาปูเอาผมก็ได้ ซูมดูสิ ดูไม่ชัดเลย เอฟ ซี เอ้ย เรียกให้ปูเฉลยกันเลย
เห็นบอปาโยเห็นบอ
ประโยชน์เห็นไหม
ประโยก็เห็นจ้ะ อยากให้ปู่เฉลย ประโยก็เห็น
โอ้บ่เห็น ถ้าไม่เห็นก็น่าจะอยู่ตามโอ่งนี้โอ่งบ่อยเนาะ
ครับ
นี่ให้ดูที่มังกรพันปีเลยนะ เอฟ ซี
ครับ พี่น้องนะครับ
ครับ
ผมว่า เอาจริงๆเลยเนาะ
ครับ
ที่เห็นใน นะครับถ้าเป็นตัวนี้ตัวนี้เลขสี่
เลขสี่ปู่
ครับตัวนี้เลขเก้า
อืม แล้วเคยออกไหมปู่ในในมังกรเนี่ยมีเคยออกไหมหรือว่า
เคยออก
อืม
เคยออก ฉะนั้นฝากฝากให้พี่น้องเนาะ
ครับ
ที่กำลังดูอยู่ทางบ้าน
แคปนะ
ถ้าพี่น้องชอบเก้าสี่ตัวเดียว
เก้าสี่
เก้าสี่ตัวเดียว
ครับแคนแคน
ค่ะ
อืม
อ๋อ แข่นแข่นเม็ดเดียว
ครับเม็ดเดียว กะจัดไป ถ้าถ้าเดือนห้าแล้ว
ค่ะ
นะครับเก้าสี่เก้าคงไม่หนีอีกละมั้ง
ค่ะ
นะครับฝากให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ กำลังติดตามช่องขุนทรัพย์พญานาคป้าโยกับลุงไก่
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่าน จงเฮงเฮงรวยๆปังๆในวันที่ สองพฤษภาเนาะ
ค่ะ
ครับ มีโชคมีลาภกันสุผู้สุคนนะครับ
ค่ะ
เป็นเพียงแนวทางเด้อขุมทรัพย์ป้าโยลุงไก่
ค่ะ
กับมณีชาแนล นะครับแวะมาเยี่ยมปู่เทพ ไม่มีอะไรจะฝากต้อนให้ก็เลยฝากให้
แนวทาง
แนวทาง นะครับเก้าสี่
เก้า
เก้าสี่
เก้าสี่
สี่ เม็ดเดียว
ครับเม็ดเดียว
ค่ะเม็ดเดียวของปู่เทพ
เม็ดเดียวแข็งๆนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไม่มั่นใจต้องไปดูในโอ่งเองก็ได้นะครับโอออกบ่อยมากเลยเนาะ
ครับ ครับฉะนั้นพี่น้องก็ดูเอาหมานใครหมานมัน
ครับ
ค่ะ
บุญใครบุญมัน
อันนี้ก็ออกบ่อยมากปู่ใช่ไหมเนี่ย
ออกบ่อยมากเลยเนี่ย เขาเรียกว่ามังกรจับอย่างเงี้ยเย็นนะเนี่ย บางครั้งพี่น้องทำไมปู่เทพต้องอุ้มมังกรมังกรนี้พันปีจริงๆครับ
อืม ครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ดูเผื่อเห็นตัวเลข แอดจะส่งให้แบบห่างๆวนๆไปวนมาเดี๋ยวขอดูก่อนว่า ทีแรกทั้งศูนย์เก้า ศูนย์หกออกไปเกลี้ยงเลยครับตอนนี้นะ
อยู่นี่ออกแล้วออกอีก
นะครับ เอฟ ซี ดู
สุดท้ายในหางมังกรก็เก้าสี่
สุดท้ายก็คือข้างบนเก้าสี่เนาะ
เก้าสี่ในหางมังกรเลยพี่น้องชอบตัวไหนก็เลือกเอาเองนะครับ
อืม ให้ดูแบบรอบเลยอะ ตรงนี้น่าจะเลขเยอะนะครับแคปหน้าจอไว้ดูนะครับ นะครับเป็นแนวทาง เอฟ ซี นะครับส่งให้ เอฟ ซี ดูแบบชัดๆ
เลขมังกรพันปีของปู่เทพที่สถานปู่เทพ
ตั้ง ครับตั้งแต่ศูนย์หกก็ออกหมดแล้วนะเกลี้ยง
ออกมาตลอดเลย
ออกมาตลอดเลยนะครับ
ครับออกตลอด
งวดก่อน งวดที่แล้วเรางวดก่อนเรางวดก่อนนู้นก็สามตัวนะครับปู่
ใช่
อะไรที่ว่าหกสามอะไรนะศูนย์หกสามหรือยังไง
แมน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 
ถ้าจำไม่ผิดเนาะ
นี่เป็ดปปูตัวใหญ่นี่
ครับ
มันเรียกเป็ดเลยใหญ่มากเลย
ไหน
นี่นะเป็ดบ่นี่เป็ดใหญ่บ่นี่
เออแปดสี่ตัวนี้อะไรล่ะศูนย์
เป็ด เป็ดศูนย์
ตัวนี้อะไร แปดศูนย์แหละครับนั่นแปดศูนย์แหละ
เป็ดศูนย์โอ้นี่ แต่ศูนย์ก็จะมีหัวนิดนึง อ่าเป็ด แต่เล่นองนี้มีเป็ดเด้อ
พี่น้องก็ดูเอา
แปดเก้าสี่ปูบอสี่เก้าเมื่อกี้นี่
เก้าสี่
เก้าสี่แปดเก้าสี่อ่ะ
เม็ดเดียวปู่เก้าสี่
เก้าสี่ไหม
เม็ดเดียวเลย
ค่ะ
ไม่มีสามตัวนะปู่ให้สองตัวเก้าสี่
เก้าสี่
ค่ะ
ครับ
แต่ในองค์มังกรเห็นแปดใหญ่
ครับ
อ๋อเอาเป็ดมาใส่
แล้วแต่
ขนาดตัวนี้สามศูนย์มันยังออกเลยนี่ เนี่ย
เอาแปดตัวใหญ่
ข้างล่างตัวไหนพี่น้องก็ดูเอาเองนะเนี่ย
ข้างล่างก็มีแล้วนี่โอ้
สวยไหมเลขข้างล่าง
ข้างล่างเป็นอะไรเนาะ
มืดไหมไปอยู่
แล้วแต่ใครชอบจัดไปนะครับ เอฟ ซี
พี่น้องยังไม่เคยมากราบนะครับมังกรพันปีก็ แวะมาที่ทิพย์สถานปู่เทพได้เนาะพี่ขุมทรัพย์เนาะ
ครับผมปู
ครับ
ข้างในนะไม่มีอะไรแล้ว
ครับข้างในมีแต่น้ำมนต์ น้ำห้าบ่อครับข้างใน
ส่องดู เอฟ ซี ส่องดูด้วยกันนะครับอ่ะ ใครชอบตัวไหนก็จัดเลยนะครับส่อง
ข้างในเป็นน้ำมนต์
ครับ
พอดีใช้โทรศัพท์สองเครื่องอาจจะภาพจะมัวนิดนึงนะ สาธุสาธุ แคปหน้าจอขยายดูนะเพื่อมีตัวเลข ย้ำว่าออกหลายงวดและออกตลอดนะครับเลข โอมังกรพันปีนะครับ
ครับไม่เห็นคุ้มทรัพย์เข้ามานานเลย ฉะนั้นเข้ามาวันนี้ขอให้พี่น้องโชคดีเก้าสี่นะครับ
ครับโชคดีเก้าสี่ปูวายนะครับ เฮงเฮงปังปังรวยรวยเด้อสาธุสาธุ
อ่ะผมเห็นเป็นเลขสองนะนี่
เก้าสี่ เม็ดเดียว
เลขสองหรือเลขสี่ครับปู่ สองหรือสี่
นี่วะ
อ่า สองนะ
อืม
ครับสรุปแล้วก็ปูบอกว่าอะไรเม็ดเดียวแคนๆตัวไหนปู
เม็ดเดียวแคนๆ
เก้าสี่
จับให้มั่นขั้นในตายคือเก้าสี่
เลขในองค์มังกรนะครับนะ
ครับในตัวมังกรเลยในหางเมื่อกี้นี่
ครับ
เป็นตัวเล็กๆชัดเจนเลยเลขสี่กับเลขเก้า
อ่ะ
เม็ดเดียวเก้าสี่
มาดูดูนี่
เม็ดเดียวเก้าสี่นะครับ
ครับ
นี่ครับสองครับชัดๆเลยจะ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 เลย เลขสองตัวมันกึ่ง
อืม นี่เป็นแนวทางนะปูเนาะ
ครับฉะนั้นก่อนลงไลฟ์ ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดี
ครับ
มีเงินใช้ทุกท่านทุกคนนะครับ
ค่ะ
สาธุ